คุณณัฐมนต์พาไปดูบรรยากาศการแข่งเรือที่จังหวัดพิจิตรกันบ้างดีกว่าค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะกว่า สอง ปีแล้วนะคะที่ประเพณีการแข่งขันเรือยาวจังหวัดพิจิตรเนี่ยไม่ได้จัดขึ้น ซึ่งปีนี้จะกลับมาจัดอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็ตอนนี้จังหวัดพิจิตรเองมีการเตรียมตัวยังไงจะยิ่งใหญ่แค่ไหนไปชมรายละเอียดกันค่ะ นายไพบูลย์ ณ บุตรจอมนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะพระเมธีธรรมประนาถนะคะเจ้าคณะอำเภอเมืองพิจิตรพร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวจังหวัดพิจิตรค่ะท่านร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะซึ่งจะกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ถึงวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะก็จัดขึ้นที่ลำน้ำน่านวัดท่าหลวงพระอารามหลวงจังหวัดพิจิตรค่ะแล้วก็ในส่วนของวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะคุณผู้ชมจะมีพิธีบวงสรวงแม่ย่านางเรือเวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปส่วนในวันพุธที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเป็นการซ้อมใหญ่ขบวนเรือพระราชพิธีจำลองอัญเชิญถ้วยพระราชทานเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาและในส่วนของวันเสาร์ที่ สาม กันยายนขบวนเรือพระราชพิธีจำลองจังหวัดพิจิตรเชิญถ้วยพระราชทานแล้วก็ถ่ายทอดสดทั่วประเทศนะคุณผู้ชมค่ะถ่ายทอดสดทางช่อง เอ็น บี ที ของเรานี่นะคะเวลา เก้าโมงนะคะ เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาและในส่วนของวันอาทิตย์ที่ สี่ กันยายนก็จะเป็นการแข่งขันเรือยาวรอบชิงชนะเลิศเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
วันเสาร์ที่ สาม กันยายนนะคะ เป็นขบวนเรือพระราชทานจำลองจังหวัดพิจิตรเนี่ยนะ เป็นพิธีเชิญถ้วยพระราชทานด้วย ถ่ายทอดสดทั่วประเทศทางช่อง เอ็น บี ที ทู เอช ดีนะคะ
ค่ะ